อะไรอ่ะ นี่เสาแห่งลมเหรอ อ่ะเรามาดูแอนิเมชันกันต่อไป ขอกินน้ำกัน อะไรอ่ะคือการได้พรแห่งลม เฮ้ยเปิดแผนที่โห map อะไรอ่ะ เมาส์แซด ซินเดอเรสสตอมเบอร์เลอร์สตอมแบเลอร์เมลเทน เฮ้ยโหมีแผนที่โอ้โหมีเอ้ยมันมีจุด waypoint บอกหมดเลยนี่เนาะ ตัวตอบเพื่อเปิดใช้งานเปิดไงอ่ะ ยังไม่ได้
どうだ？この世界の元素を感じたか？
โอ้เธอรับรู้ถึงพลังงานธาตุของโลกนี้ไหม รับรู้สิ
どうやら
ดูเหมือนว่าเพียงแค่สัมผัสกับรูปปั้นแล้วเธอก็จะได้รับพลังของลมทันทีเลยนะ
お前は心臓に触れるだけで風の元素力を手に入れられるみたいだな。この世界の人が力を得るにはお前みたいに簡単じゃないんだぞ。
คนบนโลกนี้หากอยากจะได้รับพลังมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะง่ายแบบเธอตอนนี้แหล่งพลังงานพวกนี้ที่แท้ก็คือ ผิดปกติซะจริง เราตอบอันบนดีกว่าเนาะเราไม่เป็นพวกที่มองโลกในแง่ร้าย
うん。
เพราะว่าแท้จริงแล้วเธอไม่ใช่คนจากโลกนี้นี่นะ
だってお前はこの世界の人じゃないからな。
อ้าวนี่ข้ามโลกกันมาเลยทีเดียว
ここから西へ行くと
จากทางนี้มุ่งไปทางตะวันตกก็จะไปถึงเมืองแห่งอิสรภาพ
自由の都モンドに行けるんだ。
อ่านว่าอะไรอ่ะมอนสแตน มอนสเตด ใครรู้ว่าอ่านว่าอะไรช่วยโพสต์บอกกันไปด้วยเนาะคือผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นเลย ก็คือแบบงูงูปลาปลา
モンドは風の都市で
มอนสเตดคือเมืองแห่งลมที่ซึ่ง
七神の中で風神を祀ってるんだ。
บูชาเทพแห่งลมหนึ่งในเทพทั้งเจ็ด
心臓から力を得られるお前なら
เธอผู้ซึ่งสามารถรับพลังจากรูปปั้นเทพนั้น
そこで神の手がかりを入手できるかもな。
ไม่แน่อาจจะเจอเบาะแสอะไรบางอย่างในเมืองก็ได้นะ
それとモン
นอกจากนี้
ドには吟遊詩人がたくさんいるから
เมืองหลวงยังมีเหล่ากวีพเนจรอีกมากมายไม่แน่อาจพอรู้อะไรเกี่ยวกับพี่ชายของเธอบ้างก็ได้เนาะ
お兄さんの情報が手に入るかもしれないぞ。
หลังจากนี้ผมขอเรียกชื่อเมืองว่าเมืองหลวงละกันเนาะได้ไหมอ่ะ คือตอนนี้เรายังไม่รู้ไงว่าอ่านว่าอะไรเดี๋ยวอ่านผิดเดี๋ยวทุกคนจะจำกันผิดใครอ่านถูกหรืออะไรยังไงก็ ช่วยโพสต์บอกกันไว้ด้วยเด้อ
よし、
ดีละงั้นออกเดินทางกันเลย
じゃあ行くか。
อีกโซ
この世界の元素は
พลังงานธาตุของโลกนี้ตอบสนองต่อการอธิษฐานฉันคิดว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีนะ
お前の祈りに応えた。いい兆しだとオイラは思うぞ。
ไปไปไป เดี๋ยวจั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 วนี่แน่ อ้าวคืออะไรอ่ะกดปุ่ม skill กดนี้เหรอ เอ๊ะหรือกดนี้อ๋อกดนี้ เฮ้ย อ้าวกำลังสอนก็ไม่บอก กดค้างเพิ่มพลังอ่านอ้าวก่อนนั้นเรากดไปแล้วอ่ะ ต้องยังไง จึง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 แต่นี่มันธาตุลมเอ้ยมันลมเหรอเนี่ยมันตีเป็นไฟถ้าไม่ตาย
風と共に去れ。
คานาเซยีซี เปียกชุ่มต้านทานเดี๋ยวมันเป็นสลามไฟไม่ใช่หรอ
これは天神像にもらった風元素の力だ。
さあ、おいらもこんなかっこいい戦い方ができたらな。
อิจฉาอิจฉา เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน เมื่อกี้มัวแต่ตื่นเต้นกับ skill บางทีผมสู้กับ monster บางทีผมอาจจะไม่ได้อ่านแล้วก็ต้องขออภัยด้วย เปิดเมนูเพื่อตั้งค่าปุ่มควบคุม อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ป่ะ กด อ่ะ อ๋อเราค่อยหมุนไป ไม่ตั้งอ่ะ ไม่ตั้ง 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 อันนี้คืออะไรอ่ะ จดหมาย เฮ้ยแจกเยอะอ่ะ รับทั้งหมดกดไลค์กดนี่ รายละเอียดมีอะไรบ้าง ไหนไหนดูซิดูซิ มีเงินมีอาหาร เอ้ยปีก Wing of Companionship คืออะไร อันนี้ชอบ ปักกลาดต้านทานถ่ายรูปตั้งค่าทีมความสำเร็จเพื่อน ตัวละครดูตัวละครไม่เอาอ่ะ ดูตัวละคร ข้อมูลเฉพาะ ยังไม่เปิดเผย พรสวรรค์ สายดาว อ๋อ อันนี้เลือกได้ว่าจะเล่นอะไร ใช่ไหมโจมตีปกติ Power Take เอาไม่ใช่นี่ skill นี่หว่าโทษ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 ผิดผิดผิด กลุ่มดาว Artifact นี่ไงที่เราใส่ Artifact ใช้ 5 เกมค่ายมีโฮโยเนี่ย ผมไง Impact ผมก็โคตรเกลือแล้วยังจะมาต้องทำอย่างนี้ เฮ้ย สวยอ่ะ มีแฟชั่นไหมอ่ะ อยากได้น้องอ่ะ น้องแฟชั่น เอาแฟชั่นมาเลย เฮ้ยนี่ up skill รีวิว up skill นี่ช่องกระเป๋า ไหนปีกอ่ะ ปีกปีกปีก นี่คืออะไรเมล็ดแห่งความหวังที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า ไม่ว่าจะอยู่ห่างกับกันเพียงไหน แสงของหินแห่งโชคชะตานี้จะแสดงหนทางไปสู่ผู้คนที่ถูกลิขิตให้พบกัน เพื่อให้พวกเขาจะได้พบกันใต้แสงดาว อควาเหรออควาเฟสน่าจะอย่างนี้เนาะเอาอ่านยากอ่ะอนิโมซิกิลเครื่องหมายลมพายุ โอเค คือเราสนใจแค่แฟชั่นอะอันนี้ประกาศอะไรอะขอบคุณผู้เล่นที่มาร่วมเดินทาง Genshin Impact ออกมาพร้อมกันทั่วโลก ไม่มีปัญหา แต่ขอออกก่อนนะ ไม่เอาแล้ว นานแล้วนานแล้ว เดี๋ยวคลิปยาว ความรู้การสำรวจ กดอะไรอ่ะกดปุ่มนี้ ซีรีส์วิญญาณเซียนลึกลับความรู้การสำรวจ ที่ทวีปเทวัตมันอ่านงี้ว่าอ่านเทวัตนั้นเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ที่ถูกเรียกว่าวิญญาณเซียน ซีรีส์ซึ่งจะกระจัดกระจายอยู่ทุกหนทุกแห่ง หากตามพวกมันไปและช่วยให้พวกมันไปยังจุดที่กำหนด บางทีอาจจะมีบางสิ่งพิเศษเกิดขึ้นก็ได้นะ มีอีกไหมอ่ะ หมดแล้วอ่ะ โอเคเข้าใจแล้ว คือมุมซ้ายบนคืออะไรอ่ะ คือตอนนี้แบบไอ้นี่อย่างงงกับการเอ้ยซูมเข้าซูมออกเอาได้ก็ไม่บอก โอ้โห เราก็เล่นชิดๆมาตั้งนาน ไม่ค่อยถนัดไอ้นี่เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร วิเสาเราไม่คุยกับเราแล้วหรอคุยหน่อยจีพรแห่งรูปปั้นออก ฟื้นฟูอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้ 50% โอ้ยไม่ฟื้นฟูแล้วกันเนาะเฮ้ยหรือฟื้นฟูเอ้ยขออ่านก่อนไม่เคลียร์ เราไม่เคลียร์ขออ่านก่อนนะ พรแห่งรูปปั้นฮิวเลือดจำนวนพลังฟื้นฟู 50% อ๋อฟื้นฟูเลือด โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อุ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำ เดี๋ยวเมื่อกี้จับอะไร จับปลาจับปลาด้วยมือเปล่า โอ้ยน้องน้องกระลอกฟันเอาได้ด้วย ชิบหายแล้ว คนจะต่อต้านเราไหมเนี่ย น้อง
ちょ。
เชื่อเฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างคืออะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยจอยสั่นจอยสั่น อุ้ยมังกร ว้านั่นอะไรนะ
なんかでっかいやつが
มีอะไรบางอย่างที่ใหญ่มากบินอยู่บนท้องฟ้า มีมังกร
森の奥に行ったみたいだ。
ไม่เอา
気をつけて進もう。
โอ้สาหนีจากมอนฮันมาเจอมังกรแล้วชีวิต เฮ้ยเอ้ยหีบแอตาเราดีแต่เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่ถนัดเลย ตาเราดีเราเห็นนะเรารู้เปิด อุ้ยธนู เอาธนูไปทำอะไรได้ เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า เปลี่ยน เสริมพลังรายละเอียดเดี๋ยวกันนะกดอันนี้อ้อน้องใช้แค่ ดาบยาวโอเคไปดีกว่าเฮ้ยแต่เราเห็นเมื่อกี้อะเราอยากตีได้ไหม เฮ้ยเวล3ว่ะมีหีบด้วยมันเฝ้า เฮ้ยเพื่อนเอาแล้วนี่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 
風神。いや。
เดี๋ยว โอ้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  นี่แน่นี่แน่ เอานี่ไป พลังแห่งลม ตายเอายังไม่ตายเหรอเนี่ย ตายยังตายยังตายยัง เฮ้ยฟันได้เหรอ นี่เนี่ยนี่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  แนะนำการต่อสู้ กดนี้กดนี้ โอเคการรับพลังงานธาตุแนะนำการต่อสู้การดูดซับลูกแก้วธาตุและอนุธาตุ สามารถเสริมพลังงานธาตุได้การสร้างความเสียหายธาตุและเอาชนะศัตรูนั้นล้วนทำให้เกิดลูกแก้วธาตุและอนุภาพ ได้ โอเคก็คือการชนะธาตุนั่นเองฮงไกนี่มันฮงไกจริงๆนี่แน่โอ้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 ของเยอะของเยอะอะไรก็ไม่รู้เก็บเก็บเก็บ จ่อง ไปดีกว่า เฮ้ยเราจะตีมอนตามทางอ่ะเราไม่รีบได้ไหมอ่ะขอฟาร์มด้วย เฮ้ยชอบ อุ้ยข้างล่างมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เราจะวิ่งไปตามทางเนาะถ้าเกิดเจอมอนเราค่อยว่ากัน เราจะไม่นอกลู่นอกทางมาก เดี๋ยวคลิปจะยาว ผมขออนุญาตไม่ตัดนะถ้าเกิดคลิปยาวผมจะขอแบ่งเป็นหลายๆ part เนาะเพื่อให้ทุกคนได้แบบได้รู้ว่าผมเล่นอะไรมาบ้าง อุ้ยตัดต้นไม้ตัดต้นไม้อุ้ยมีไข่ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยล่วงนี่ เอาปีนดีกว่า ปีนซะเลย <laughs> เนาะถ้าเกิดคลิปยาวผมขอตัดเป็นหลายๆ part นะ คือผมเล่นผมไม่อยากตัดอ่ะผมอยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่าผมไปเล่นอะไรมาบ้าง หรือถ้าเกิดเบื่อหรืออะไรยังไงก็ต้อง ขออภัยด้วยเนาะก็อยากให้แนะนำกันมาว่าอยากให้ผมทำอะไรบ้างทำคลิปแนะนำไหมดีไหมทำคลิปแนะนำแต่ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรดี
お、見ろよあれ。
แนะนำเกลือ เอ๊ะดูนั่นสิ โอ้โหมังกร เฮ้ยโคตรสวยมังกรอะไรอ่ะ
怖がらないで。
อย่าได้กลัวไปสบายใจได้ฉันกลับมาแล้ว
安心して。僕は帰ってきたよ。あいつ
เขากำลังคุยกับมังกรเหรอ
ドラゴンと話してる？
ฮะ โอ้เห็นเนี่ยลิ้นไก่เลย
誰？
ใครนะ โอ้ดูด้วยดูด้วย เฮ้ยฉันไม่เกี่ยวอย่าทิ้งตู อย่าทิ้งฉันไป อย่านะเดี๋ยวเอาดาบใหญ่มาฟันหัวเลยเดี๋ยว ช่วงนี้กำลังติดมอนฮันด้วย
危なかった。
เกือบไปแล้วเกือบจะโดน
吹き飛ばされるところだった。
พัดไปซะแล้ว เดี๋ยวจะโดนพัด
お前の髪を掴んでおいて助かったぜ。
ยังดีที่คว้าผมเธอไว้ทันขอบคุณนะ เดี๋ยวผมชั้นสั้น ดีที่ผมไม่หลุดไปนะดีที่ไม่ถูกเจ้ามังกรนั่นเห็น เอานี้ดีกว่า <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันน่ะยังคิดอยู่เลยว่าจะโดนกินไหม
さっきは何があったんだ？食われるかと思ったぞ。絶対あのドラゴンと話してたやつが関係してるよな。
ต้องเกี่ยวอะไรกับเจ้าคนประหลาดที่คุยกับมังกรอยู่แน่ โลกใบนี้มีมังกรด้วยงั้นเหรอคุยกับมังกรนี่มันเรื่องปกติงั้นเหรอ เอานี้ดีกว่า เพราะโลกเราไม่มีมังกรอ่ะ
うん、
ฉันเข้าใจความกังวลของเธอนะ
心配してるのはわかるよ。ん？
โอ้นั่นคืออะไรน่ะ
なんだあれ。あの石、
ลูกไฟกระพริบแดงๆที่อยู่บนหินก้อนใหญ่ก้อนนั้นเห็นมาสักพักแล้วอ่ะ
赤く光ってる？近くで見てみようぜ。
พวกเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะไป
気をつけろ。嫌な感じがする。
ระวังนะมันทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีเฮ้ยเดี๋ยวอะไรร่วงอย่าเมื่อกี้เห็น โอ้หายไปแล้วอ่ะนี่ปีน ปีน crimson crystal คริสตัลสีแดงจะโซนจับทำไมน่าจะได้มาจากมังกร
こんな石、見
ไม่เคยเห็นหินแบบนี้มาก่อนเลยบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร
たことない。なんなんだこれ。危ないってことだけはわかるな。
รู้แค่ว่ามันอันตรายมาก ระวังตัวกันไว้ก่อนดีกว่า
とりあえず回収しておくか。よし、
โอเค
回収完了。
ได้มาแล้วพวกเรารีบออกจากที่นี่กันเถอะ
急いでここを出よう。
ดูเหมือนเริ่มเสียงผมเริ่มอ่อยแล้วแบบเริ่มเหนื่อยอะเริ่มแบบพูดมากแล้วเริ่มเหนื่อย แรงผจญภัย3เราต้องไปไหนต่อ อัศวินผู้มากับสายลม เดินทางไปยังเมืองหลวง ป่ารอบนี้เราไม่นอกลู่นอกทางแล้วเดี๋ยวยาว พูดไม่ขาดคำของผมไปแล้วครับนอกลู่นอกทาง <laughs> ไปแล้ว นอกลู่นอกทางละครับนี่เนี่ยนี่ไม่มีอะไรร่วงหรอมีสิ เฮ้ยอะไรร่วง small lamb กราเฮ้ยซูมใกล้ซูมไกลๆซูมไกลๆหน่อย บางทีเล่นจอยก็ลำบากกันแล้วเนี่ย นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะตีได้ไหมอ่ะนี่เนี่ยนี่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 แน่ ไอรอนช้างไอเทมตีบวกอย่างงี้ นี่ไงสามารถใช้แปรรูปเป็นอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้1อันโอ้ย drop ยากแล้วเนี่ย เดี๋ยว
ねえ、あんた待ちなさい。
นี่เธอรอเดี๋ยวสิ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เฮ้ยโหน้อง ตัวนี้ด้วยเห็นแบบ trailer โหแบบน่ารักจัง
風神のご加護があらんことを。
ขอเทพแห่งลมจงสถิตอยู่กับเธอนะคุณคนแปลกหน้า ไม่คำพูดของคุณนะ ขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้าเดี๋ยว
私はセピロス騎士団の偵察騎士
แอมเบอร์ฉันคือหน่วยลาดตระเวนของกองอัศวินมีนามว่าแอมเบอร์
アンバーよ。あんた
เธอไม่ใช่คนของมอสแซบใช่ไหมถ้างั้นรบกวนแสดงบัตรประจำตัวของตัวเองหน่อย
モンドの人じゃないよね。身分の証明はできる？
ไม่รู้อะเราไม่มีใจเย็นก่อนพวกเราไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอกนะ
落ち着いて、怪しいものじゃないんだ。
นั่นสิทำไมตัวเราไม่พูดเลย
怪しい人はみんなそう言うわ。
พวกน่าสงสัยก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละสวัสดีฉันชื่อสุรินใช่เราชื่อสุริน
ここら辺の地域じゃ珍しい名前ね。
ฟังชื่อดูแล้วไม่น่าใช่คนที่นี่ โอ้เพลงมันดูอารมณ์แบบ อย่างว่านะถ้าเวลาอารมณ์เศร้าอย่างนี้ตัวละครแก่นๆออกมาจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วจะเห็นจาก trailer คือแอมเบอร์นี่เป็นสาวแก่นด้วย ตายแล้วยังเจ้าตัวมาสคอตมันคืออะไรกันนะ
それからそのマスコットは何なの？
เพื่อนฉันเองเป็นอาหารฉุกเฉิน ก็ตกมาจากเบ็ด เราตกปลา
全然違う。
ไม่ใช่สินั่นยิ่งแย่กว่าตัวมัสคอตอีก
マスコット
<laughs> อาหารฉุกเฉิน <laughs> แล้วเราตกมาตกได้เราอะตกได้ไปมอนอะ ก็ตกอาหารฉุกเฉินดิ
とにかく旅人よね。
สรุปก็คือเป็นนักเดินทางใช่ไหม
違
เร็วๆนี้มีมังกรยักษ์ออกมาป้วนเปี้ยนแถว มอสเตดอ่านยากอ่ะอ่านไงอ่ะ มอน มันสแตนมันแซด โอ้ งั้นอ่าน เมาส์ละกันจบง่ายดีถ้าเธอเข้าไปในเมืองโดยเร็วน่าจะดีที่สุดนะแต่เมื่อกี้ยังขอบัตรอยู่เลย
ここからモンドまでそう遠く
ที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองให้อัศวินอย่างฉันไปส่งพวกเธอดีกว่า
送ってあげる
เดี๋ยวแอมเบอร์แล้วบัตรประจำตัวล่ะ ไม่ถามหน่อยเหรอ ข้าคนแปลกหน้าเข้าเมืองจะดีเหรอ เอ๊ะเธอออกจากเมืองมาไม่มีหน้าที่อื่นต้องทำเหรอโอ้โหจีจุด
もちろん任務もあるわ。
มีสิแต่วางใจเธอฉันทำหน้าที่ระหว่างที่ส่งเธอกลับไปอย่างปลอดภัยพร้อมกันได้
あんたたちの身を守ることくらいはできるから。
แอมเบอร์เลยนะสัญลักษณ์แห่งไฟ
それに
นอกจากนี้ฉันก็ไม่สามารถปล่อยคนน่าสงสัยได้แล้วเธอยังไม่เชื่อฉันเท่าไหร่นะการพูดแบบนั้น กับแขกดูไม่สุภาพเลยนะ ใช่ต้องตัด อ่ะล่วงเกินไปหน่อยอัศวินที่ไม่ควรพูดอย่างนี้เลย
優秀な騎士にあるまじき言動だったね。
พูดในใจเหรอ ในใจใช่ไหม
謝るよ。
ฉันต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะ คุณนักเดินทางแปลกหน้าผู้น่านับถือ
ぎこちない。
นั่นดูฝืนใจมากเลยนะ
騎士団ガイドで決めら
เธอไม่พอใจการใช้ภาษาที่คู่มือแนะนำการเป็นอัศวินบอกไว้ก่อนนั่นแหละ
任せて。
มาซาเกเตได้รับแอมเบอร์ เปลี่ยนตัว วิ เฮ้ยเปลี่ยนง่ายจัง โหมดเล็งกดนี้กดนี้ แล้วกด R ยิง R ตัวอะไรวะ ยิงยิง โอ้ยเล่นจอยยากมาก เปลี่ยนได้ไหมอะเริ่มอยากเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นแล้วอะ เดี๋ยวกันนะเล็ง ยิง อ้าวเดี๋ยวมอนก็อยู่ข้างๆโอ้โห นี่เนี่ย <laughs> บอลอยู่ข้างๆแล้วกูมองอะไรอยู่ โอ้โหแบบเร็วมากซูม
得体の知れない旅人さん、何しに
มอนอยู่ข้างๆแล้วมองอะไรอยู่ก็ว่ามันยิงอะไร
遠い遠い旅の途中で
ดาบสองดาวเขียว
兄と離れ離れになってな。
ดาบสองดาวเขียว ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ต้องใส่บอกเลยของดีที่คู่ควร อันนี้ดิ นี่ของดีที่คู่ควรค่อยๆเปลี่ยนนะเล่นยากเหลือเกิน ทำไมจอยมันอะไรขนาดนี้